วันนี้มีคำคมภาษาอังกฤษมานำเสนอกัน 2 ประโยคนะครับ ประโยคแรกก็คือ So many of my smile begin with you. รอยยิ้มส่วนใหญ่ของฉันเกิดขึ้นเพราะคุณ ใครที่กำลังมีความรักอยู่เนี่ย คุณมักจะมีรอยยิ้มเกิดขึ้นเพราะคนที่คุณรักนะครับ ดังนั้นรักษาคนคนนั้นไว้ให้ดีนะครับ It's bad day not a bad life. วันที่แย่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตแย่ ชีวิตของคุณไม่แย่ตลอดไปครับ บางทีอาจจะมีวันที่แย่ในบางวัน แต่ชีวิตคนเราต้องก้าวต่อไปนะครับ สองประโยคนี้เนี่ยจะทำให้คุณรับรู้ครับว่าคุณมีรอยยิ้มได้เสมอนะ วันนี้คุณยิ้มหรือยังครับ ทำให้ชีวิตก้าวเดินต่อไปให้ได้นะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังครับ